มื้อนี้เฮาก็สิมากินส้มหมากกะทันเนาะพี่น้อง แถวหนองสาสาวแป๊บพี่ละ อืมหลายเนาะแป๊บ เดหมากกะทันกะมาดกนั่นน่ะ อืมดกอะไรพี่น้องเอ้ย
ตั้งอยู่
นี่พอหมากกะทันแล้ว แต่ก็ว่าสิได้ <laughs> ไปกินมาให้เนาะ นะคะเจอหมากกะทันน่ะ หนองซากับพี่น้องเอ้ย ปลากระบอนอยู่ยุ่มๆเนาะ หลาย สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็สบายดียามแลงๆเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ อากาศ ก็บ่ได้หนาวปานใดเนาะพี่น้องแต่ว่าก็บ่ได้แดดนะพี่น้อง มื้อนี้สาวค่ำก็มากับ สาวแป๊บซี่เนาะพี่น้อง มาพากันมากินส้มเนาะพี่น้อง กินส้มมะกะทันพี่น้องตัวนี้สาวแป๊บเพิ่นก็กำลังเก็บมะกะทันอยู่พี่น้อง เดี๋ยวอัน มากินส้มมะกะทันน้ำเดียวเด้อพี่น้องเด้อ กินตอนแรงๆนะพี่น้องเอ้ยกินกับอันเก๋อเนาะแตงเก๋อมาแล้วแต่ก็ว่าสิได้ไปกินส้มมาให้เฮ้อแล้วผัด มาฮอดหนองซาสาวแป๊บผัดพอดีเห็นอัน มะกะทันเป็นดกขนาดเลยพี่น้องก็เลยแวะนี่ซาหนนะเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำเดียวเนาะพี่น้องพี่น้องดกเท่าใด นี่น่ะ ป้าดกเนาะแป๊บ จับสะเลาหน่อยนึงก็คิดว่ามะกะทันมีเป็นเด้พี่น้องสาวแป๊บก็
สบายดี
<laughs> มากับสาวแป๊บมื้อนี้ กินส้ม เด้ๆพี่น้องกะทันดกอะไร ได้หลายเติบแล้วบ่แป๊บ
ได้หลายเติบแล้ว
เด้พี่น้อง เจ้าโทยแจ่วข้าวโคเนาะมะกะทันเนาะกะ มะมีแต่มะสุกเด้พี่น้องเป็นตาแซ่บแฮง แจ่วกับแจ่วข้าวโคเนาะ ซื้อข้าวโคหั่นนะ มาเด้อมากินน้ำเดียวเด้อมากินส้มมะกะทันน้ำเดียวเด้อ
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ
<laughs> กำลังกำลังลงมือพี่น้องเอ้ย มีแต่หน่อยสุกๆนะ มะกะทัน กินแคมน้องเลย <laughs> คิดว่าสิได้กินมาให้เหอะแล้วมื้อนี้ ถ้าหะ พอดีมาเจอมะกะทันเนาะ ส้มอยู่เนาะมันสุกเด้ ตัวนี้เป็นแมง มาหน่วยเยอะเลยพี่น้องเอ้ย ทำนี่ก่อน ทำมากินแล้วนะเนาะ ได้มาลาย มันสุกจนเยอะล้นเลย หากะเห็นนะนะ แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย มากินน้ำเดียวเด้อ <laughs> ดังนั้นเนาะ ร่ม มันมีกกไม้เยอะด้วยแถม มันก็เลยบ่ร่มแห้งไปเลย ตามท้องนานี่ร่มแห้ง ที่ว่าดอกมันได้ พลอยมันนะ
หัวเรือนหัวล้านนี่เนาะ
<laughs> มันมาเบิ่งเคอแบบนั้นมามันพี่น้องเอ้ย รถเขา เปิดที่รถอืมจากกลาง ที่มดอยู่เนาะค่ะทาง สองคน
มันก็เอามากินอยู่ห้อง
มะม่วงก็เป็นนะยาม เยอะหมดแล้ว
ก็น่ากินกับปลาแดก
อืม แซ่บเหมาะกับปลาแดกมะม่วงอ่ะ อันนี้เหมาะอยู่กับแจ่วอันนี้ อืมว้าวบอกแบบเธอติดตามช่องเจ้ากะ อัน แป๊บอันแป๊บกับเปิดช่อง YouTube ได้เนาะ
โดยแม่นแหละ
อันซื้อช่องเนี่ยเลยวะ
แป๊บสาวผู้ไทย แป๊บซี่สาวผู้ไทย
อืม ฝากติดตามช่อง YouTube สาวแป๊บในเด้อพี่น้อง
ฝากติดตามด้วยเด้อ
แป๊บซี่สาวผู้ไทยได้พี่น้องฝากติดตามในเด้อ เพิ่นก็ เปิดช่อง YouTube คือกันพี่น้องเอ้ย
แล้วก็เปิด <laughs>
<laughs> อ่ะพอที่เอาอัน ช่องเก่าขึ้น ลง YouTube เพิ่น ปลาซิวกับบอนยุบๆเนาะ แม่น้องเอรับเลย ลอง
รับแต่เหิงละ
อืม
อืม แรงเลยเด้เนาะ
ดึกแล้ว แรงอะ จังนอน นี่เนาะพี่น้อง มากระทันกะ มากหลายๆเนาะ ย่านกินมีเมดแล้วเนาะแป๊บสองคนค่ะ
กินบ่หมดดอก
<sighs> มาแล้วพี่น้อง เกมมากระลิงโง่กระติงติง เฮ้ยพี่น้องน้องซะค่ะ พอดีกินอยู่แถวแคมน้องซะเลยเนาะ ตอนนี้รู้สึกอิ่มแต่แล้วพี่น้องเอ้ย ไว้เสือยังต่อแป๊บเนาะตอนนี้ที่เฮากะ กินอิ่มแต่เนาะพี่น้องยังเหลือมากระทันน้อยนึง กินหลายเติบเนาะ เดี๋ยวสแป๊บเพิ่นกะอิ่มเรียบร้อย <laughs> ค้ำได้แล้วได้เนาะตอนนี้ก็ได้ เจ้าน้อยก็ไปหางูและหางูมาพุ
นั่นสี่โมง
เฮาแรงจักโมงละ
สี่โมง
สี่โมงแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ที่เฮากะกินส้ม ย่าแล้วเนาะแต่ว่ากะค่ำๆได้แล้วนะพี่น้องแต่เฮากะสิกะกะเกมไปเกอเป็ดเกอไก่ไปหาโง่หาควายมาผูเออควายมีมีเนาะ <laughs> หาแต่โง่พี่น้องเอ้ยหาโง่มาผูเนาะ เดี๋ยว และสำหรับคลิปนี้กันเนาะพี่น้องพอสำนี้ก่อน อัน ต่อไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามสาวคำเนี่ยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวคำเฮ็ดคลิปในตอนต่อไป และพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะบ๊ายบาย
บาย
ไปะเมื่อวันนี้